บทที่เก้า บทที่เก้าสุภะสุภะเป็นความสุขแต่ความสุขกลับเป็นความ ทุกข์ อ่ะความเอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค พายิบสีไหมคะหนึ่งร้อยค่ะ สิบสองตำแหน่งค่ะโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้อะพี่ลองดู ลองดูก่อน และจะรู้จะทึ่งในโหราศาสตร์ไทย อ่ะสิ่งนี้แหละค่ะความสุขความสุขก็คือ ความสุขของคุณก็คือการ อ่าชีวิตครอบครัวก็คืออย่าร้างตัดจบเกิดปัญหา เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาแล้วกับคุณนะฉุกละหุกฉับพลันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจว่าเหตุนี้จะเกิดขึ้น ความตกอกตกใจหรือมันฉับพลันกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว คือมันเกิดขึ้นกระทันหันนะนะอะไรก็แล้วแต่ อย่าเลิกลาอย่าร้างหรือสิ่งใดที่คุณไม่ได้ไม่ควรที่ไปพบไปเจอคุณก็ได้พบได้เจอได้เห็น ทำให้คุณเศร้าเสียใจเลิกรากันแบบ พังพินาศพังทลาย แต่สิ่งนี้จบลงสิ่งนี้จบลงนะ สิ่งนี้จบลงชีวิตคุณก็คุณได้ชีวิตใหม่นี่ไง คุณได้ชีวิตใหม่ที่การงานการเงินความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ นี่ไง ชีวิตของคุณ และก็จะร่ำรวยปัง มีเสน่ห์คุณจะมีเสน่ห์มากๆไม่ใช่จะมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์มาก แต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้ว โอ้ยเหม็นบุหรี่ว่ะ ว้าวเหม็นบุหรี่มาจากไหน บุหรี่นี่ก็กินแรงๆเนาะ นี่ มีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์มีอำนาจวาสนาสวย คือเป็นที่หลงไหลคลั่งไคล้ของทุกคน โด่งดังค่ะโด่งดังกระชิว ชุดไม่อยู่ค่ะ ดวงคุณโอ้โหมหากาพย์มากดวงใครไม่รู้นะหลังจากชีวิตที่ โดนคู่ครองคู่สมรสจะเป็นแฟนเป็น partner ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว อะไรก็แล้วแต่ whatever นะที่กระทำ สิ่งไม่ดีกับคุณเนี่ยเลิกบอกเลิกคุณกระทันหันหรือคุณจับได้ที่เขาไปแอบมีบุคคลสัมพันธ์อื่นจับได้กระทันหันฉุกละหุก คือมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวตั้งใจไม่ทันได้ตั้งสติคือมันช็อกอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ช็อกช็อกสุดๆอ่ะ พอสิ่งนั้นเกิดขึ้นปุ๊บ สิ่งใหม่ที่คุณจะได้ก็คือสิ่งนี้แหละสิ่งดีๆโอ๊ย มันบุรี สูดได้แค่นี้เนี่ย <coughs> กูอยู่ได้ไหมเนี่ยกูไปพัทยากูไปไปสเปนพัทยา จะไปกันให้อยู่ อ่ะนี่แหละ ชีวิตใหม่การงานการเงิน คุณคือตัวตนของคุณเปลี่ยนแปลงไปเลยเป็นคนสวยรวยเสน่ห์คือมีเสน่ห์คือว่า แล้วก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยนะนี่ มีแต่ผู้คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูชมชอบ ชื่อเสียงโด่งดังกระฉูดฉุดไม่อยู่ โอ้คุณได้ชีวิตใหม่ค่ะ โอ้โห สวยและรวยมาก มีเสน่ห์ด้วยแม่เอ้ยและสิ่งนี้คุณก็คือคุณควบคุมได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณใช่ไหม กับชีวิตของคุณ คุณ คุณเป็นคนที่ไม่เดินทางในสายที่มันผิดศีลนะนะ คุณสามารถควบคุม control balance กับชีวิตที่เกิดขึ้นได้ อย่างมีสตินะ ที่คุณทำนะ สิ่งนี้ที่ที่ทำที่คุณทำนะ balance ความรู้สึก balance กับทุกสิ่งอย่าง ให้มันเกิดการงานการเงินสิ่งนี้นะ ถามว่ายากไหมยากมาก แต่ตอนนี้ก็คือสำเร็จสำเร็จหรือถ้ายังไม่สำเร็จก็กำลังจะเกิดขึ้นนะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะ เป็นของเรานะ ให้อยู่ในศีลในธรรมนะ แล้วก็จะบังเกิดสิ่งนี้สำเร็จ อืม เราต้องควบคุม พยายาม control ควบคุมสติของเรานะ เนี่ย คุณคุมสติดีมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณไม่เลือกเดินในเส้นทางที่มันผิดศีล คือคุณเจอเขาไปทำสิ่งนี้กับคุณ คุณไม่เลือกที่จะทำสิ่งนี้ ประชดโดยการมีสิ่งนี้เหมือนกับที่เขาทำ คุณ คุณเลือกในเส้นทางที่มันที่เหมาะที่ควรที่ทำให้ผู้คนรักเมตตาคลั่งไคล้คุณ สิ่งนี้เมื่อเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็จะได้รับความเมตตาเป็นที่นิยมชมชอบ มีเสน่ห์ ผู้คนจะทึ่งตะลึงในตัวของคุณ และคุณก็จะเป็นที่ยอมรับกับบุคคลทั่วไปแม้แต่กระทั่งคนเดิมๆเก่าๆ ก็จะหันมามองคุณ และดีไม่ดีถ้าเขาไปมีสัมพันธ์ใหม่ๆ เขาก็จะเลิกกับผู้คนเหล่านั้น เพื่อที่จะกลับมาหวนกลับมาหาคุณ ขอให้คุณมีสติตั้งมั่น ให้พินิจพิจารณาสิ่งที่มันผ่านมาเมื่อในอดีตว่าเกิดอะไรขึ้น ให้คุณเลือกเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่คุณคิดว่าจะทำให้เราเติบโต ไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลังกลับไป ผู้คนนับหน้าเคารพคุณ คุณเป็นครูบาอาจารย์ เป็นพ่อครูแม่ครูให้กับบุคคลอื่น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกระทำสื่อออกไป นั่นคือความศรัทธาของผู้คนอื่นที่เขากำลังดูคุณอยู่ ดูพลังงานของคุณอยู่ ให้คุณตั้งสติตั้งมั่นกับสิ่งที่คุณจะกระทำคุณคือครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่ผู้คนรอดูชิ้นผลงานของคุณ การกระทำของคุณ คุณคือที่รักเคารพศรัทธาของบุคคลอื่น อืมนะ ให้คุณเลือกเส้นทางที่เหมาะที่ควร เพราะสิ่งนี้คือ กำลังจะสื่อว่า ให้คุณ ควบคุม balance สติ หรือกับทุกสิ่งอย่างสถานการณ์ชีวิตของคุณทำยังไงให้มัน balance กับ การเป็นตัวตนของคุณ และสิ่งนี้ก็จะทำให้ผู้คนเคารพ นอบน้อมเชื่อถือ ในพลังงานของคุณที่คุณสื่อออกไป ให้กับ บุคคลอื่น ครับผม คุณคือพ่อครูแม่ครู คุณคือ ครูบาอาจารย์ คุณคือ พลังงานบวกที่ผู้คน รอและต้องการ จากคุณ คุณคือความหวังของหมู่บ้าน <laughs> โอเคทำต่อไป คุณอาจารย์